สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า วีทำไมหน้ายี่เล็กจังเนี่ยเนาะ <laughs> โอ้ยแก้วน้ำเต้าหู้มันขึ้นใหญ่แท้ยี่แบบตีอุ้ยมันใหญ่มากเลย big size เนาะ big jumbo เพื่อนจ้า <laughs> มากินกับ peebaa อย่างเพื่อนจ้าเออกี่โมงแล้วเนี่ยมื้อเย็นจะเนาะมื้อเย็นของยี่ยี่เป็นโรคจิตเพื่อนมื้อเย็นชอบกินน้ำเต้าหู้เนาะคนอื่นก็กินตอนเช้ายี่กินตอนเย็น <laughs> เมื่อเช้ายี่กินอะไรอ่ะกินหมูมะนาวเนาะอ่าต่อจากหมูมะนาวหมูมะนาวกับไข่ดาวเนาะตอนกลางวันก็กินหมูมะนาวกับไข่ดาวนั่นแหละอืมพอตอนตกเย็นไม่อยากกินอะไรแล้วเนาะ ตกเย็นก็เลยเป็นนี่เลยน้ำเต้าหู้มันจะทำไมยี่ต้องเอาหลอดใหญ่ขนาดนี้เนาะเว้ยเพราะยี่ใส่เม็ดแมงลักเพื่อน เม็ดแมงลักกับน้ำตาลเพื่อนจ้ะกินเข้าไปเนาะจะได้อืดๆจะได้อิ่มๆเนาะ <laughs> อืดๆได้อิ่มๆอืดๆได้อิ่มๆเพื่อนว่านายี่ก็เซเลียนอยู่นะเพื่อนจ้ะกินกับอะไรสังขยาเนาะน้ำเต้าหู้อันปาท่องโก๋สังขยา ข้างในเป็นไส้สังขยานะเดี๋ยวยี่จะบิให้ดูเพื่อนเอามันแกะแนวใดมานี่เว้ยนี่ไงมันเป็นสังขยาข้างในแฮ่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 ดิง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 แฮ่แฮ่เนี่ยอารมณ์ดียี่ไปร้องเพลงอีกอยู่เนาะเดี๋ยวไปร้องเพลงมาเพื่อนมากินกับยี่นะยี่ทำให้กินอยู่เนาะสังขยาเออเออเออขับเสพาแทนแล้วอยู่เนาะ <laughs> อ่ะเพื่อนอ่ะเห็นไหมมันเยิ้มเยิ้มเหมือนเนาะอืมอืมอร่อย <laughs> กินคนเดียวหมดเลยยี่น้ำเต้าหู้โอ้จะถือจะถือไม่ไหวแล้วอยู่เนาะ <laughs> มันเยอะมากมันเยอะมากเนาะ <laughs> หวานนะที่ชอบกินมันหวานคนขายบอกว่าอะไรนะเออใส่น้ำตาลเยอะไหมคะเฮ้ยก็บอกว่าเอาปกติค่ะนะจ๊ะเนาะสังขยามันก็หวานอยู่แล้วเพื่อนเขาไม่กินหวานอีกก็พอดีแล้วเนาะทำไมยี่น้ำตาไหลอ่ะอ๋อลมมันเป่าลูกกระตาเนาะทางนี้ก็แอร์ทางนี้ก็พัดลมอืมต้องเอาหลอดใหญ่ๆแก้วยี่ใหญ่มากเลย <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จจะได้อาบน้ำนะเพื่อนหัวจะกระเซิงนิดนึงนะไม่นิดนะกระเซิงเยอะเลยเนาะ <laughs> กระเซิงเยอะเลยเพื่อนจ๋ากระเซิงเยอะแยะแปะลิงเนาะกระเซิงบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะใครจะสวยตลอดเวลาเนาะ <laughs> ใครจะสวยตลอดเวลาไม่มีเนาะเพื่อนยิ่งบางคลิปที่ยี่ไม่ให้เห็นหน้าที่สวยมากเกินไปเพื่อนกลัวเพื่อนๆจะรับไม่ได้เนาะ <laughs> สวยเกินไปเพื่อนจ้ะนี่สวยเกินไปเนาะอืม เออเพื่อนรับไม่ได้ไง สวยปันนั่นเลยแต่ยี่โอ้ยอย่าให้พากอย่าให้พากไงเนาะเพื่อนอืม เออกินมังนี่ก็ได้เนาะ อย่าให้พากอย่าให้พากนี่อย่าให้พากว่าติโอ้ยเดี๋ยวขยับไปทางพี่ อย่าให้พากนะยี่อย่าให้พากว่าสันว่าอุ้ยพากไปแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ <laughs> อย่าให้พากนะคะยี่ค่ะ อืม กินมากินมาก็หมดนะเพื่อน โอ้ยเออเออ ของหวานเนาะ ของหวานของยี่อ่ะ น้ำเต้าหู้ด้วยของหวานด้วยกินหลายอย่างอ่ะยี่นะ เออ เออคุณว่า น้ำเต้าหู้เนี่ย ถุงละสิบบาทเนาะ สิบบาทอันนี้ก็ตัวละห้าบาทเนี่ยนี่ซื้อมาสองตัวทั้งหมดมื้อเย็นยี่ยี่สิบบาทก็พอแล้วเนาะ ยี่สิบบาทก็พอนะจ๊ะ พี่กินอะไรก็ได้ที่อยากกิน กินอะไรก็ได้ที่คิดว่าอร่อยเนาะคิดว่าตัวเองอร่อยนะคนอื่นไม่อร่อยก็ช่างเลยเนาะ <laughs> ทำไมยี่ต้องกวนๆนะคะมันมีน้ำตาลอยู่ข้างล่างเนาะ พี่ชอบกินลูกเดือยแล้วก็ เม็ดแมงลัก แค่นี้แหละที่พี่กินอ่ะ นอกนั้นไม่กินอยู่นะไม่กินไม่ชอบ เพราะไม่ชอบ อืมอันนี้เขาใส่สังขยาให้เยอะมากเลยเพื่อน ดูสิ เนี่ย รู้ทำไมสังขยาสวยกว่ายี่ล่ะขโมยซีนยี่อีกแล้วสังขยาเนี่ย ข <laughs> โมยซีนยี่อีกแล้วคุณวะ อืมขโมยตลอดเลยเนาะ ขโมยซีนอีกแล้วเนาะอืม ให้ขโมยบ้างอะไรบ้างเถอะค่ะยี่คะอุ้ยในทีวีมีไข่ต้มเพื่อนยี่ก็อยากกินไข่ต้มนะเนาะ ในทีวีมีไข่ต้มเป็นวะ นี่ก็จะไปล้างจานเนาะ อืม แล้วก็จะไปตอบเมนเพื่อน อืม จะไปร้องเพลงด้วย เพลงบางเพลงที่ไม่ได้ปล่อยเป็นสาธารณะเนาะ ที่ก็ไปร้องเล่นๆในเวสซิ่งน่ะบอกแล้วก็ไปฟังอีก <laughs> มันติดไงมันติดนี่ก็เลยไม่ได้ปล่อยเนาะ เดี๋ยวยิ่งมาร้องสดให้ฟัง อยากร้องสดดูซิว่ามันจะติดไหมเพื่อนๆเดี๋ยวลองกันเนาะลองกันร้องสดหน่อยเนาะ ฝากดินยังไม่ได้ร้องเลยฝากดินอยู่เนาะสาวอีสานรอรักก็ยังไม่ได้ร้องเลยเนาะ <laughs> นี่ไปร้องในแอปแล้วมันติด ที่พี่แต้วอ่ะคำโตโตอ่ะบอกว่าให้ร้องสาวอีสานรอรักน่ะนี่ไปร้องแล้วมันติดเนาะคุณก้อย คุณก้อยเอ่อช่องอะไรนะคู่ครัวบอกว่าให้ร้องให้ร้องเพลงดินอยู่เนาะฝากดินนั่นแหละดินเจ้าเอ๋ยดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้เมื่อก่อน นั่นเนาะเพลงนั่นแหละดินดินร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉันก็บอกว่าให้ร้องแม่พองศรีเนาะ <laughs> รีบไปร้องแล้วมันติดนะคุณก้อย มันติดนะพี่แต้วน้องเป็นสาวขอนแก่นเดี๋ยวจะมาร้องสดอยู่เนาะ <laughs> ร้องสดมันจะติดไหมเนาะ อืมร้องร้องในคาราโอเกะไม่ผ่านเลยเนาะติดติดตรึงเนาะ เดี๋ยวจะมาร้องสดให้ฟัง <laughs> ลองจบเพลงมาจำไม่ได้อีกยิ้มค่อยอยากร้องสดยี่จำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้เนาะเราจะมาม่าต้มยำปลากระป๋องอีก มาม่าต้มยำปลากระป๋องยี่เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมที่ยี่พูดเนี่ยเดี๋ยวจะมาม่าต้มยำปลากระป๋องอย่างเนาะ <laughs> คือเราก็ร้องสนุกสนุกขำๆไงเราไม่ได้ร้องอะไรหรอก ลองผิดลองถูกสลับเนื้อไปสลับเนื้อมา <laughs> บอกเลยว่าเป็นนักร้องอาชีพจะเนาะ นักร้องแบบว่าเอาที่สบายใจอะ <laughs> ต้มยำมาม่าเดี๋ยวก็จะมาม่าปลากระป๋องอีกบัดนี้ <laughs> จะไปเป็นแม่พองศรีเนาะ เดี๋ยวต้องไปเป็นสาวอีสานรอรักก่อนเนาะพี่เตอร์ขอไว้ก่อนคุณก้อยคุณก้อยก็แม่พองศรีเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเป็นสวลีไหม <laughs> จะไปเป็นสวลี <laughs> แม่สวลีประกาพันธ์เพื่อน นี่จะไปเป็นจำเลยรักนะจ๊ะ <laughs> ทำไมยี่ชอบฟังเพลงเก่าๆอ่ะยี่บอกว่าเพลงเก่าๆมันเพราะไอ้เพื่อน เพลงใหม่ๆยี่ไม่ค่อยได้ฟังนะ อร่อยอ่ะ กินแทนน้ำเลยนะดังอึบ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 เนี่ยเนาะ ดูดไม่เกิน <laughs> มันติดลูกเดือยเพื่อนลูกเดือยมันเม็ดใหญ่หลอดนี่มันก็เล็กไงนี่มันหลอดมันก็ใหญ่แล้วนะลูกเดือยใหญ่กว่าหลอดอีกแล้ว ดูดจนหูอื้อหมดแล้วเนี่ย <laughs> อืม ใครจะเลี้ยงยี่ได้เนี่ยยี่กินจุนะเพื่อน ไม่ใช่จุธรรมดานะกินจุมากแล้ว อืมแซ่บ หวาน โอ้ยผู้หญิงคนนี้ก็กินไม่สุภาพได้ยินเสียงตรุตรุตรุตเรศอยู่เนาะ ก็เรื่องของยี่เนาะเพื่อน เบิดแล้วเบิดแล้วก็ซิล่าไปเนาะ กี่นาทีแล้วเบิดแล้วเนาะกินจนหมดแล้วยี่น่ะไม่หมดก็ไม่ไปเนาะจ้าเพื่อนๆสำหรับวันนี้ยี่ขอจบคลิปการกินน้ำเต้าหู้อันกับ อันอิหยังก็ปาท่องโก๋สังขยาสำนีเด้อจ้าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามลาไปลาไปสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปร้องเพลงกันเนาะ จะไปร้องเพลงตึงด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 ึง